สวัสดีผู้ที่เกิดในราศีธนู ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบารมีอันสูงส่ง ถ้าท่านได้ฟังคำทำนายนี้ เคลื่อนจักรวาลจะส่งความมั่งคั่ง ความดวงดีมาให้คุณ นี่คือทำนายจากหมอดูดังหลายสำนัก เช่นอาจารย์ลักษณ์ฟันธง หมอช้าง ศรีตุลา หมอปลายพรายกระซิบ และอีกหลายท่าน เกี่ยวกับดวงการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพ วันนี้ท่านจะได้พบกับคำทำนายที่พิศวง น่าตกใจจนขนลุกอย่างที่สุด มีความแม่นยำจนวงการหมอดูต้องตะลึงและหยุดฟัง ดวงของท่านกำลังจะพุ่งไม่หยุด ดวงการเงินของท่านกำลังจะไหลมาแบบไม่คาดคิด และบางครั้งโชคอาจพาท่านไปพบกับการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโดยไม่ทันตั้งตัว ผู้ที่เกิดในราศีธนู ช่วงเวลานี้จักรวาลกำลังปรับเปลี่ยนดวงดาวประจำตัวของคุณ ดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์ และดาวเสาร์กำลังโยกย้ายในตำแหน่งที่ส่งผลต่อโชคลาภและการเงินอย่างมหาศาล การโยกย้ายของดาวเหล่านี้ทำให้พลังบุญเก่าที่คุณสะสมมาชาติก่อน เริ่มส่งผลชัดเจน และถ้าท่านรู้จักใช้จังหวะนี้ให้ถูกต้อง ชีวิตจะพลิกผันไปในทิศทางที่ร่ำรวยที่สุด แต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกไปถึงโชคลาภ การงานและความรัก มีสิ่งหนึ่งที่ต้องระวัง ผู้ที่เกิดในราศีธนูหลายท่านมักเผลอใจไปกับสิ่งที่เสื่อมจิต หรือสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจดูเหมือนธรรมดา แต่เป็นกับดักที่ทำให้ดวงดีสะดุด ถ้าท่านต้องการให้คำทำนายนี้เป็นจริง ท่านต้องตั้งจิตให้บริสุทธิ์ ฟังอย่างตั้งใจ และพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดบุญ และให้พลังจักรวาลไหลเข้าหาท่าน บุญเก่าของท่านกำลังผลิดอกออกผลอย่างชัดเจน บางคนจะพบโชคลาภจากการลงทุนเล็กๆที่คาดไม่ถึง บางคนอาจได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินแบบทันตาเห็น การถูกหวยรางวัลใหญ่ หรือการค้าขายที่รุ่งเรืองไม่หยุด ทั้งหมดนี้เกิดจากการรวมตัวของพลังบุญเก่า ดาวโชคลาภ และจังหวะชีวิตของท่าน แต่ขอให้ท่านจำไว้ ทุกโชคใหญ่ต้องมาพร้อมการเตรียมตัว การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด และความเข้าใจในความจริงของชีวิต หากท่านประมาทหรือประพฤติผิดทาง บุญที่มีอยู่ก็อาจสะดุด และโอกาสทองก็จะหลุดมือไป ด้านการงาน คนที่เกิดราศีธนูในช่วงนี้มีโอกาสก้าวหน้าแบบกระโดดก้าว ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายตำแหน่ง การได้โปรเจกต์ใหญ่ หรือการเปิดธุรกิจใหม่ พลังดาวทำให้ความคิดของท่านเฉียบคมว่าขึ้น และสามารถสร้างรายได้อย่างมหาศาล ด้านความรัก ดาวศุกร์ส่งผลให้ความสัมพันธ์เก่าๆมีโอกาสฟื้นตัว หรือคู่รักที่คบกันมานานจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น สำหรับคนโสด โอกาสพบรักที่ถูกใจอาจเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว ทั้งนี้ทุกความสัมพันธ์ต้องอาศัยความจริงใจ และการเปิดใจให้จักรวาลนำพา สุขภาพในช่วงนี้ถือว่าดี แต่ควรระวังเรื่องการพักผ่อนและความเครียด ดาวมฤตยูอาจทำให้บางท่านมีอารมณ์ขึ้นลง การดูแลร่างกายและจิตใจให้สมดุล จะช่วยให้พลังบุญและโชคลาภไหลเข้ามาได้เต็มที่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังคุ้มครองท่านอยู่ หากท่านสวดมนต์ทำบุญ หรือจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยในวันนี้ จะยิ่งช่วยเปิดดวง เปิดโชค และดึงดูดความร่ำรวยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนตั้งใจและเชื่อมั่นว่าโชคกำลังมาหาท่าน สำหรับผู้ที่มาฟัง คลิปนี้ไม่ใช่แค่คำทำนายธรรมดา แต่เป็นคำทำนายที่มีพลัง ลึกซึ้ง และผสมผสานทั้งพลังจักรวาล บุญเก่า และพลังดาวเข้าด้วยกัน ท่านต้องฟังจนจบคลิป และช่วยกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเปิดบุญ และกด Super Thanks เพื่อเปิดดวงของท่าน ตอนนี้จักรวาลกำลังบอกกับท่านอย่างชัดเจน โชคลาภกำลังเดินทางเข้ามา การเงินจะมั่งคั่งแบบไม่คาดคิด การงานจะรุ่งเรืองแบบก้าวกระโดด และบางครั้งโชคชะตาอาจพาท่านไปพบกับความร่ำรวยแบบมหาศาล การถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอาจเกิดขึ้นกับท่านในช่วงเวลาใกล้นี้ โดยไม่ต้องคาดคิด ผู้ที่เกิดในราศีธนูหลายท่านในช่วงนี้ จะพบสัญญาณของโชคลาภจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว อาจเป็นตัวเลขที่ปรากฏในชีวิตประจำวัน หรือโอกาสทางการเงินที่เกิดขึ้นแบบฟ้าประทาน ทั้งหมดนี้เกิดจากการทำบุญสะสมในอดีต และจักรวาลกำลังเปิดโอกาสให้ท่านเต็มที่ คำเตือนสุดท้ายสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนู การที่จะรับโชคอย่างเต็มที่ ท่านต้องมีจิตใจบริสุทธิ์ อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เสื่อมจิต และอย่าละเลยความรับผิดชอบในชีวิตประจำวัน ทุกความสำเร็จและโชคดีจะเกิดขึ้นจากความตั้งใจ และการเปิดใจรับพลังบุญจากจักรวาล จำไว้ว่าคลิปนี้มีพลัง หากท่านพิมพ์คำว่าสาธุขณะฟังคำทำนาย จักรวาลจะรับรู้ และจะนำพาโชคลาภ เงินทอง และความร่ำรวยในชีวิตของท่านอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบุญบารมีอันสูงส่ง และพลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่ หากท่านได้ฟังคำทำนายนี้ เคลื่อนจักรวาลจะพัดพาโชคลาภ ความร่ำรวย และปาฏิหาริย์อันเหลือเชื่อเข้ามาหาท่าน นี่คือคำทำนายที่ผมรังสรรค์ขึ้นเอง โดยอ้างอิงกับพลังจักรวาล บุญเก่าในอดีต และคำทำนายของหมอดูชื่อดังในประเทศไทย อาทิ อาจารย์ลักษณ์ฟันธง หมอช้าง ศรีตุลา หมอปลายพรายกระซิบ และอีกหลายท่าน ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ สำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนู จะเป็นปีแห่งการพลิกฝันครั้งใหญ่ ดวงของท่านจะเปลี่ยนไปอย่างไม่เคยเกิดขึ้นในรอบหลายสิบปี โชคดีจะมาถึงแบบไม่ทันตั้งตัว และบางครั้งเหตุการณ์เหล่านี้อาจพิศวง จนท่านเองยังไม่สามารถอธิบายได้ จักรวาลจะส่งพลังบุญเก่าและพลังดาวเข้ามาเชื่อมโยง ให้ชีวิตของท่านรุ่งโรจน์อย่างเหลือเชื่อ ดาวดวงในปีนี้ถือว่ามีความเคลื่อนไหวสำคัญ ดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ และดาวมฤตยู กำลังโยกย้ายในตำแหน่งที่ส่งผลโดยตรงต่อโชคลาภ การเงิน และโอกาสชีวิต ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวแห่งการเรียนรู้และโชคลาภจะส่องแสงแรงขึ้นในเดือนต้นปีทำให้ผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนู มีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน การลงทุน และการงานอย่างน่าตกใจ สิ่งที่เกิดขึ้นอาจเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิด แต่กลับเปลี่ยนชีวิตท่านไปในทางที่ดีขึ้น บุญเก่าและเทวดาที่ท่านได้สร้างมาตลอดหลายชาติ จะปรากฏผลอย่างชัดเจนในปีนี้ สำหรับบางท่านอาจพบโชคลาภจากการลงทุนเล็กๆ หรือได้รางวัลใหญ่โดยไม่คาดคิด บุญที่ทำมาดีในอดีตจะส่งพลังให้ท่านได้รับสิ่งที่เหนือความคาดหมาย แต่ทุกโชคลาภต้องมาพร้อมกับความระมัดระวัง การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาด และการทำบุญต่อเนื่อง เพราะถ้าท่านประมาท โอกาสทองก็อาจหลุดมือไป ด้านการเงินสำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนู ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีที่โชคลาภไหลมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นปีจนถึงกลางปี จะมีโอกาสพบรายได้ที่ไม่คาดคิด บางครั้งอาจมาจากการค้าขาย หรือการลงทุนในธุรกิจขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ การถูกหวยรางวัลใหญ่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นเช่นกัน ดาวโชคลาภและดาวพฤหัสบดีจะสร้างจังหวะที่เหมาะสมในการรับโชค ท่านที่มีความตั้งใจและทำบุญบ่อย จะพบว่าการเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องและมั่นคง ด้านการงานสำหรับผู้ที่ทำงานประจำ การโยกย้ายตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายงานสำคัญ จะเกิดขึ้นในช่วงกลางปี การตัดสินใจและการใช้สติปัญญาเป็นสิ่งสำคัญ ดาวดวงส่งผลให้ท่านมีความคิดเฉียบคม และมีวิสัยทัศน์ การบริหารงานและการแก้ไขปัญหาจะทำได้อย่างน่าทึ่ง สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจ ดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์ส่งพลังให้การค้าขายเจริญรุ่งเรือง ลูกค้าและโอกาสทางธุรกิจจะเข้ามาอย่างไม่คาดคิด ทุกการตัดสินใจที่ทำด้วยความตั้งใจและรอบคอบ จะนำพาความร่ำรวยเข้ามา ด้านความรักสำหรับผู้ที่มีคู่ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ดาวศุกร์และดาวมฤตยูทำให้ความเข้าใจระหว่างคู่รักลึกซึ้งขึ้น สำหรับคู่รักที่มีปัญหาเก่าๆ จะมีโอกาสแก้ไขและปรับความเข้าใจกันได้สำเร็จ สำหรับคนโสด จะมีโอกาสพบรักที่ถูกใจโดยไม่คาดคิด ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือกลางปีถึงปลายปี โอกาสพบคู่ที่เหมาะสมจะมาในช่วงที่ท่านไม่คาดคิด ด้านสุขภาพ โดยรวมถือว่าดี แต่ควรระวังเรื่องความเครียดและอารมณ์ที่ขึ้นลง ดาวมฤตยูอาจทำให้บางท่านรู้สึกอ่อนล้า การพักผ่อนและการทำสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบและร่างกายแข็งแรง การออกกำลังกายและการกินอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยให้พลังบุญและโชคลาภไหลเข้าสู่ชีวิตของท่านได้เต็มที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดากำลังคุ้มครองท่านอยู่ หากท่านสวดมนต์ทำบุญ หรือจุดธูปบูชาพระรัตนตรัย จะช่วยเปิดดวงและเสริมโชคลาภ การถวายสังฆทาน ทำบุญตักบาตร หรือทำบุญด้วยการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส จะเป็นการเปิดช่องทางให้จักรวาล ส่งความร่ำรวยและความสำเร็จเข้ามาอย่างเต็มที่ สำหรับผู้ที่ติดตามคำทำนายนี้ จงฟังจนจบ และตั้งใจพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อเปิดพลังบุญให้จักรวาลรับรู้ การกดติดตาม กดแชร์ และกด Super Thanks ก็เป็นการเปิดบุญเพิ่มดวง ทำให้โชคลาภไหลเข้ามาแบบเต็มพิกัด สิ่งที่ควรระวังในปีนี้สำหรับผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนู คือการประมาท การหลงไหลในสิ่งเสื่อมจิต และการใช้จ่ายเกินตัว ดาวเสาร์อาจทำให้บางท่านรู้สึกหนักใจ หรือมีอุปสรรคทางการเงิน แต่ทั้งหมดเป็นส่วนหนึ่งของบทเรียนชีวิต หากท่านรู้จักระวังตัวและตั้งใจทำบุญ สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นโอกาสให้ท่านเรียนรู้และเติบโต คำทำนายในปีนี้ถือว่ามีความพิศวงและเหนือความคาดหมาย ดาวดวง บุญเก่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพลังจักรวาลทั้งหมดจะร่วมมือกันเพื่อพลิกชีวิตของท่านไปสู่ความรุ่งเรือง ผู้ที่เปิดใจฟังคำทำนายนี้อย่างตั้งใจ จะพบว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาล โชคลาภ เงินทอง ความรัก และความสำเร็จในทุกด้านกำลังเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ท่านที่เกิดลัคนาราศีธนูในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะมีโอกาสพบปาฏิหาริย์แบบไม่เคยเกิดขึ้นในรอบหลายสิบปี อาจเป็นการถูกหวยรางวัลใหญ่ การได้รับโอกาสทางธุรกิจที่พลิกชีวิต หรือการพบรักที่เปลี่ยนชะตา ทุกเหตุการณ์จะเกิดขึ้นอย่างพิศวงและน่าตกใจ ในช่วงต้นปี พลังดาวและบุญเก่าจะทำให้ท่านมีโชคทางการเงินอย่างชัดเจน อาจพบรายได้พิเศษ หรือโอกาสในการลงทุนที่ไม่คาดคิด แต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายอย่างประมาท การทำบุญต่อเนื่องจะช่วยให้โอกาสเหล่านี้กลายเป็นความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน กลางปีเป็นช่วงเวลาที่ความรักและความสัมพันธ์จะเด่นชัด ดาวศุกร์และดาวมฤตยูทำให้ท่านเข้าใจคู่รักได้ลึกซึ้งขึ้น หรือพบรักใหม่ที่เหมาะสม การเปิดใจและการทำบุญร่วมกับคู่รักจะช่วยเสริมพลังให้ความสัมพันธ์มั่นคงยิ่งขึ้น ปลายปี ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์จะส่งพลังให้การงานและธุรกิจเติบโตอย่างก้าวกระโดด การตัดสินใจที่รอบคอบ และการใช้สติปัญญาจะทำให้โอกาสทองไม่หลุดมือ พลังบุญเก่าและการสวดมนต์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยดึงดูดโชคลาภและความร่ำรวยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทุกด้านของชีวิต ทั้งการเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ และโชคลาภ จะถูกเสริมพลังด้วยบุญเก่า เทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากท่านตั้งใจทำบุญ พิมพ์คำว่าสาธุ ฟังคำทำนายนี้อย่างตั้งใจ และช่วยกดแชร์ กดติดตาม กด Super Thanks โอกาสและโชคลาภจะไหลเข้าสู่ชีวิตของท่านอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนู ผู้ที่มีบุญบารมีสูงส่ง และพลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่ หากท่านต้องการให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น มีโชคลาภเงินทองไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง สิ่งสำคัญที่สุดคือการเข้าใจเคล็ดลับการเสริมดวงตามธรรมชาติของจักรวาล ให้เทวดาและบุญเก่าที่ท่านสร้างไว้ในอดีต ช่วยหนุนดวงและส่งผลให้ชีวิตรุ่งเรือง สิ่งแรกที่ผู้เกิดราศีธนูควรทำคือการทำบุญอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะกับผู้ที่ยากไร้ คนชราที่ไม่มีผู้ดูแล และผู้ที่ด้อยโอกาส การทำบุญแบบนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมาก แต่ต้องทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์และตั้งใจอย่างแท้จริง การให้โดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นการสะสมบุญเก่าอย่างแท้จริง บุญเหล่านี้จะสะท้อนกลับมาในรูปแบบของโชคลาภ เงินทอง โอกาสในการงาน และความสำเร็จในชีวิต อีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญ คือการนั่งสมาธิก่อนนอนทุกวัน ให้ท่านนั่งลงในที่สงบ หลับตา สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วปล่อยลมหายใจออกอย่างช้าๆ นึกถึงแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่อยากได้ และภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่ท่านปรารถนา จักรวาลจะรับรู้ความตั้งใจของท่าน และส่งสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตอย่างอัตโนมัติ การทำเช่นนี้ทุกวันจะช่วยเปิดพลังจักรวาล และดึงโชคลาภ เงินทองและความสำเร็จเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้านดวงดาวประจำตัวสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนู ปีนี้ ดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ และดาวมฤตยู มีพลังสำคัญที่ส่งผลต่อการเงิน การงานและโชคลาภ ดาวพฤหัสบดีคือดาวแห่งโชคลาภและการเรียนรู้ การโคจรของดาวพฤหัสบดีจะช่วยให้ท่านพบโอกาสทองทางการเงินและการลงทุน ดาวศุกร์ช่วยด้านความรักและความสัมพันธ์ แต่ก็มีผลต่อการค้าขาย ดาวเสาร์ทำให้ท่านต้องมีความอดทนและรอบคอบ แต่ก็ช่วยเสริมความมั่นคงในชีวิต ดาวมฤตยูช่วยเปิดช่องทางของโชคชะตา และสิ่งเหนือธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้น สำหรับตัวเลขนำโชคของผู้เกิดลัคนาราศีธนู จะช่วยในการเสี่ยงโชคและการลงทุน ตัวเลขที่เหมาะสมคือ เลข สาม เจ็ด เก้า สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด ตัวเลขเหล่านี้สัมพันธ์กับพลังจักรวาลและดาวพฤหัสบดี โดยการใช้เลขเหล่านี้ในการเสี่ยงโชค เช่น การซื้อหวย การลงทุน หรือแม้กระทั่งการเลือกเลขที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ จะเพิ่มโอกาสความสำเร็จและโชคลาภอย่างมหาศาล เคล็ดลับอีกอย่างที่สำคัญคือ การตั้งใจทำความดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญถวายอาหารแก่พระสงฆ์ หรือทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณประโยชน์ การทำเช่นนี้จะเปิดพลังบุญเก่าให้หมุนเวียนเข้าสู่ชีวิตของท่าน ทำให้มีโอกาสพบโชคลาภ เงินทอง และความสำเร็จโดยไม่คาดคิด ด้านการค้าขายและธุรกิจ ผู้เกิดราศีธนูในปีนี้จะมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก หากทำธุรกิจควรเลือกช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสบดีและดาวศุกร์มีพลังสูง เช่น เดือนกุมภาพันธ์ เดือนมิถุนายน และเดือนตุลาคม การเปิดร้านหรือเปิดโปรเจกต์ใหม่ในช่วงเวลาดังกล่าว จะช่วยเพิ่มรายได้และความมั่งคั่งอย่างมหาศาล การเจรจาต่อรองกับคู่ค้า การเลือกหุ้น หรือการลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ จะประสบความสำเร็จเกินคาด ด้านโชคลาภและการเสี่ยงโชค ผู้เกิดราศีธนูจะมีโอกาสถูกหวย หรือได้รับโชคลาภใหญ่ในปีนี้ แต่การเสี่ยงโชคควรทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ใช้ตัวเลขนำโชค และเชื่อมั่นในพลังบุญเก่าที่ท่านสร้างไว้ การทำเช่นนี้จะช่วยให้โชคลาภไหลเข้าสู่ชีวิตโดยไม่ติดขัด ด้านความรักและความสัมพันธ์สำหรับผู้มีคู่ ดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดีส่งพลังให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น คู่รักที่มีปัญหาเก่าๆ จะมีโอกาสปรับความเข้าใจกันได้สำเร็จ สำหรับคนโสด ดาวศุกร์และดาวมฤตยูจะช่วยดึงดูดคู่ที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต ช่วงเวลาที่เหมาะสมคือกลางปีถึงปลายปี การเปิดใจและการทำบุญร่วมกับคู่รักหรือผู้ที่รักใคร่จะช่วยเสริมความมั่นคงในความสัมพันธ์ ด้านสุขภาพและร่างกาย ผู้เกิดราศีธนูควรระวังเรื่องความเครียดและอารมณ์ที่ขึ้นลง การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การพักผ่อนให้เพียงพอ และการนั่งสมาธิจะช่วยให้พลังบุญและโชคลาภไหลเข้าสู่ชีวิตอย่างต่อเนื่อง การนั่งสมาธิทุกวันก่อนนอนจะช่วยให้จิตใจสงบ ทำให้การตัดสินใจทางการเงินและการลงทุนมีประสิทธิภาพมากขึ้น เคล็ดลับเสริมดวงเพิ่มเติมคือ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เช่น พระรัตนตรัย พระพุทธรูป หรือเทวรูปต่างๆ การจุดธูป บูชาพระ และสวดมนต์เป็นประจำ จะช่วยเสริมโชคลาภ การเงิน การงาน และความรัก รวมถึงช่วยปกป้องชีวิตจากอุปสรรคและโชคร้าย การตั้งจิตและนึกถึงสิ่งดีๆที่อยากได้ การทำบุญอย่างสม่ำเสมอ และการนั่งสมาธิทุกวันก่อนนอน จะช่วยให้จักรวาลรับรู้ความปรารถนาของท่าน และส่งผลให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สิ่งเล็กๆรอบตัวที่ท่านไม่คาดคิด อาจเป็นสัญญาณโชคลาภ ถูกหวยรางวัลใหญ่ หรือโอกาสทองทางธุรกิจ สำหรับผู้เกิดราศีธนู การทำบุญร่วมกับผู้อื่น การให้ทานแก่ผู้ยากไร้ และการนั่งสมาธิทุกวันก่อนนอน จะเป็นพลังบุญสำคัญที่ช่วยหนุนดวง ให้โชคลาภ เงินทอง และความสำเร็จไหลเข้าสู่ชีวิตอย่างต่อเนื่อง ทำให้ปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จ ความโชคดี และการพลิกชีวิตครั้งใหญ่ คำสำคัญคือ ความสม่ำเสมอ ความบริสุทธิ์ใจ และความตั้งใจในการทำบุญ ท่านต้องทำทุกวัน แม้เป็นสิ่งเล็กน้อย จักรวาลและเทวดาจะรับรู้ และส่งผลให้ชีวิตของท่านมีความร่ำรวยและโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยบุญบารมี และพลังจักรวาลอันยิ่งใหญ่ วันนี้จักรวาลกำลังส่งคลื่นพลังแห่งโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความร่ำรวยเข้าสู่ชีวิตของท่าน ดวงชะตาของท่านเปิดเต็มที่ การเงินไหลมาอย่างต่อเนื่อง โอกาสทองกำลังเข้ามาในชีวิตท่าน และบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นอาจน่าตกใจจนขนลุก เพราะโชคลาภบางอย่างอาจพาท่านไปพบการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแบบไม่ทันตั้งตัว ผู้ที่เกิดลัคนาราศีธนู บุญเก่าของท่านในอดีตกำลังผลิตดอกออกผลอย่างชัดเจน เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกำลังคุ้มครองท่าน ส่งพลังบุญเข้ามาเพื่อหนุนดวงการเงิน การงาน ความรัก และสุขภาพ ท่านจะพบว่าโอกาสทองมักมาปรากฏตรงหน้าท่านเสมอ แต่จะเกิดขึ้นกับผู้ที่เปิดใจ รับฟัง และตั้งจิตให้บริสุทธิ์เท่านั้น ในปีนี้ ดาวพฤหัสบดี ดาวศุกร์ ดาวเสาร์ และดาวมฤตยูกำลังเคลื่อนตัวเข้าตำแหน่งที่สนับสนุนโชคลาภและความสำเร็จ การค้าขายจะรุ่งเรืองอย่างไม่คาดคิด การลงทุนจะให้ผลกำไรเกินคาด และบางครั้งการเสี่ยงโชคจะพาท่านไปพบรางวัลใหญ่ การถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่เป็นสิ่งที่จักรวาลจัดให้ผู้ที่มีบุญเก่าและตั้งใจทำดี ชาวราศีธนูที่ตั้งใจทำบุญอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการช่วยเหลือผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และผู้ชราที่ไม่มีคนดูแล จะยิ่งเพิ่มพลังบุญให้หนุนดวง การทำบุญร่วมกับผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นการสะสมบุญเก่าที่ทรงพลังที่สุด สิ่งที่ท่านทำจะกลับมาเป็นโชคลาภ เงินทอง โอกาสทางธุรกิจ และความสำเร็จที่ท่านไม่คาดคิด การทำสมาธิก่อนนอนทุกวันเป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญ ให้ท่านนั่งในที่สงบ หลับตา สูดลมหายใจลึกๆ และนึกถึงสิ่งดีๆ สิ่งที่อยากได้ และภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่ปรารถนา จักรวาลจะรับรู้ความตั้งใจของท่าน และส่งพลังบุญเข้ามาเพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นจริง การทำเช่นนี้ทุกวันจะช่วยเปิดช่องทางของโชคลาภ การเงิน และความสำเร็จในทุกด้าน สำหรับด้านการเงิน ชาวราศีธนูในปีนี้จะพบว่าเงินทองไหลมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปี โอกาสในการค้าขาย การลงทุน และการเสี่ยงโชคจะมาถึงท่านโดยไม่คาดคิด บางครั้งท่านอาจได้รับผลกำไรจากธุรกิจ หรือการลงทุนที่ดูเหมือนเล็กน้อย แต่กลับให้ผลตอบแทนมหาศาล การใช้ตัวเลขนำโชค เช่น สาม เจ็ด เก้า สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด จะช่วยเพิ่มโอกาสในการเสี่ยงโชค และถูกหวยรางวัลใหญ่ ด้านการงาน ดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์จะส่งผลให้ท่านมีวิสัยทัศน์เฉียบคม การตัดสินใจทางธุรกิจจะมีความแม่นยำ และการบริหารงานจะนำไปสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน หากท่านกำลังรอโอกาสเลื่อนตำแหน่งหรือโยกย้ายไปยังตำแหน่งที่ดีกว่า โอกาสทองกำลังมาถึงแล้ว การใช้ความรู้และความสามารถของตนเองอย่างเต็มที่ จะทำให้ดวงการงานพุ่ง และเงินทองไหลมาอย่างต่อเนื่อง
ด้านความรักสำหรับผู้มีคู่ ดาวศุกร์ส่งพลังให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้น คู่รักที่มีปัญหาเก่าๆ จะปรับความเข้าใจกันได้สำเร็จ สำหรับคนโสด โอกาสพบรักที่ถูกใจและเหมาะสม อาจเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัว การเปิดใจและการทำบุญร่วมกับคนรัก หรือผู้ที่รักใคร่ จะช่วยเสริมความมั่นคงในความสัมพันธ์ และนำพาโชคลาภด้านความรักเข้ามาในชีวิต ด้านสุขภาพ ผู้เกิดราศีธนูควรระวังความเครียดและอารมณ์ที่ขึ้นลง การออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ และทำสมาธิจะช่วยให้พลังบุญและโชคลาภไหลสู่ชีวิต การดูแลร่างกายและจิตใจให้สมดุล จะทำให้ท่านมีพลังเพียงพอในการใช้ชีวิต และรับมือกับโอกาสทองที่จักรวาลส่งมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดากำลังคุ้มครองท่านอยู่ หากท่านสวดมนต์ทำบุญ หรือบูชาพระรัตนตรัยเป็นประจำ จะช่วยเสริมโชคลาภ เงินทอง การงาน และความรัก พร้อมท่านปกป้องท่านจากอุปสรรคและโชคร้าย การตั้งจิตนึกถึงสิ่งดีๆก่อนนอนทุกวัน จะช่วยดึงพลังจักรวาลให้เข้ามาในชีวิตของท่าน ชาวราศีธนูทุกท่าน หากท่านต้องการให้โชคลาภ เงินทอง และความสำเร็จเข้ามาเต็มที่ จงตั้งใจทำบุญทุกวัน ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ทำสมาธิก่อนนอน และนึกถึงสิ่งดีๆที่ปรารถนา พร้อมกับพิมพ์คำว่าสาธุ เพื่อให้จักรวาลรับรู้ความตั้งใจของท่าน การกดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Super Thanks จะเป็นการเปิดบุม เปิดช่องทางให้โชคลาภ เงินทอง และความสำเร็จเข้ามาอย่างเต็มพิกัด การทำเช่นนี้อย่างต่อเนื่อง จะทำให้ปีนี้เป็นปีแห่งความร่ำรวย ความโชคดี และความสำเร็จที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตของท่าน จักรวาลกำลังเปิดทางให้ชาวราศีธนูทุกท่าน พบปาฏิหาริย์ การเงินไหลมาอย่างต่อเนื่อง การค้าขายรุ่งเรือง การเสี่ยงโชคให้ผลสำเร็จ และบางครั้งโชคชะตาจะพาท่านไปพบกับการถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากบุญเก่า ความตั้งใจทำดี และพลังดาวที่หนุนดวงอย่างชัดเจน ชาวราศีธนูทุกท่านจำไว้เสมอว่า โชคลาภและความสำเร็จไม่ได้เกิดจากความบังเอิญ แต่เกิดจากการทำบุญสะสม พลังจักรวาล บุญเก่า และการตั้งใจทำดี การช่วยเหลือผู้ยากไร้ การทำสมาธิทุกวัน การนึกถึงสิ่งดีๆก่อนนอน และการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะช่วยเปิดดวง เปิดโชคลาภ และทำให้ชีวิตของท่านเปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ ปีนี้เป็นปีแห่งความมั่งคั่งสำหรับชาวราศีธนู โอกาสทองจะมาถึงอย่างต่อเนื่อง ดวงการเงิน การงาน ความรัก และโชคลาภจะไหลมาอย่างไม่ขาดสาย หากท่านเปิดใจและตั้งใจทำบุญ พลังจักรวาลจะหนุนดวงของท่านอย่างเต็มที่ การถูกหวยรางวัลใหญ่ และความสำเร็จในทุกด้านจะเกิดขึ้นกับท่านแบบไม่คาดคิด ขอให้ชาวราศีธนูทุกท่าน ร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ดวงชะตาเปิด การเงินมั่งคั่ง โชคลาภล้นเหลือ การงานรุ่งเรือง ความรักมั่นคง สุขภาพแข็งแรง และชีวิตเต็มไปด้วยความสุขความสำเร็จ จงฟังคำทำนายนี้อย่างตั้งใจ พิมพ์คำว่าสาธุ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Super Thanks เพื่อเปิดบุญ และให้ทุกสิ่งที่กล่าวมานี้เกิดขึ้นในชีวิตของท่านโดยเร็ววัน